กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อมื้อนี้พบพ้อกับซ่องบ่าวกัปตันเส้นเก่าเส้นเคยเนาะพี่น้องเนาะเฮ้ยทรงผมมึงคือตกวะเออเอาคืนนี้กันตี้เออโอเค
อ่าก็สิได้แล้วเนาะพี่น้อง
ไอ้ มื้อนี้พบพ้อกับซ่องบ่าวกัปตันเส้นเก่าเส้นเคยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มีทางไอ้อาจารย์ลู่พี่น้องหมู่บ่าวกัปตันเนาะเสี่ยวหักเสี่ยวแพง
ครับ
เพิ่นลงมาตั้งแต่บ้านเวิ้นไข่เหล่าเนาะพี่น้องเนาะจุดประสงค์ก็อยากมาผากซ่องเด้อพี่น้องเด้อจุดประสงค์ก็
อืม
หลังจากผากซ่องแล้วแล้วก็สิกัปตันก็สิถามเรื่องราวเกี่ยวกับไอ้ชีวิตของครูอาสาเนาะพี่น้องเนาะชีวิตของครูอาสาสอนมาหลายปีแล้ว
จ้ะ
ว่าเพิ่นไอ้ทุกข์ยากลำบากส่ำใดเนาะชีวิตของครูเพิ่นที่ยังบ่ได้เข้ารัฐกรเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่ได้ไปก้าวก่ายเนาะไอ้อยากถามเรื่องไอ้ความไอ้ทุกข์ยากลำบากของเสี่ยวของหมู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าจารย์โลเฮานี่ก็เป็นคนของบ้านนาโมงเนาะพี่น้องคนของบ้านนาโมง
แม่น
เป็นคนของบ้านนาโมงไอ้แล้วก็เรียนจบใหญ่มาเพิ่นก็ไปเข้าโรงเรียนอยู่บ้านเวิร์นบ่เฮ้ย
แม่นแหละอยู่บ้านเวิน
ไปเข้าโรงเรียนอยู่บ้านเวิร์นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็แล้วก็เรียนจบมาก็ได้มาลงมาศิษย์สอนอยู่บ้านคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่เขตบ้านมา
อยู่เขตบ้านแต่ก็เที่ยวเอาทางเปื้อนพี่น้องทางเปื้อนเพิ่นก็สอนมาได้หลายปีแล้วก็เป็นคนบ้านนาโมงแหละแต่ไปใหญ่อยู่บ้านเวิร์นเนาะพี่น้องเนาะไปใหญ่อยู่บ้านเวิร์น
อืม
อืม
ก็เลยกลับมา
กลับมาศิษย์สอน
บ้านเกิด
กลับมาบ้านบ้านเกิด แต่ตอนนี้ก็ยังเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะพี่น้องเนาะเที่ยวไปเที่ยวมาไออยากเบิ่งไอวิถีชีวิตทางบ้านเวิร์นไขเหลาอยู่ทางอยู่ทางภาคยังเฮ้ย
ภาคเหนือของทางทางเหนือของแขวงสะหวันที่
เออภาคเหนือทางแขวงสะหวันเด้อพี่น้องเด้อภาคเหนือ
ติดกับแขวงคำม่วน
ติดกับแขวงคำม่วนเนาะอย่าลืมเข้าไปกดติดตามสื่อช่อง
อ่าบ่าวฮีโร่เนาะชื่อช่องว่าบ่าวฮีโร่
ตัวไทยบ่
แม่นแหละเป็นตัวไทยเดี๋ยวสิอันนั้น
สื่อช่องเพิ่นบ่าวฮีโร่พี่น้องบ่าวเอ่อบ่าวฮีโร่เด้อสื่อช่องเพิ่นบ่าวฮีโร่เนาะแต่เพิ่นเป็นครูอาสาพี่น้องเป็นครูอาสา
บ่าวฮีโร่ นั่นแหละให้เบิ่งแนวนี้ว่า
เออบ่าวบ่าวฮีโร่พิมพ์เข้าไปบ่าวฮีโร่มันก็สิขึ้นเนาะลงจากคลิปแล้วตอนนี้
ก็ได้อยู่ประมาณหว่างสิบ สิบปลายคลิปนะ
ลงอยู่ประมาณสิบปลายคลิปเดี๋ยวไอ้
แปด สิบเก้าคลิป
เดี๋ยวสิเว้าดังๆเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวสิว่าเสียงเสียงบ่ดังเมื่อวานนี่เสียงบ่ดังพุ่นน่ะกัปตันสิเว้าดังๆให้เนาะชื่อช่องไอ้ของหมู่บ่าวกัปตันนี่บ่าวฮีโร่พี่น้อง
โดย
ชื่อช่อง YouTube เพิ่นจุดประสงค์ก็อยากมาผากช่องแล้วก็กัปตันก็สิถามเรื่องไอ้ลาวเนาะการเป็นมาของไอ้ไปเรื่องราวชีวิตเพิ่นที่ไปสอนลูกศิษย์พี่น้องเป็นจังได๋ไปสอนลูกศิษย์
โอ้ยก็
ฮะ
ก็ดีใจที่ว่าได้ไปสอนลูกศิษย์เนาะแต่ว่ามันดีใจหลายที่ว่าได้กลับมาศิษย์สอนอยู่เขตบ้านเกิดของเราแต่ว่ามัน
อืม
ในความลำบากก็คือว่าการเที่ยวนี่แหละเนาะมันมันไกลมันไกลกับบ่อนที่ว่าเราพักหั้นนะ
การเที่ยว แม่น
มันคันว่าระยะทางก็สิประมาณหว่างเจ็ดแปดกิโลเนี่ย
อืม
แล้วก็ทางมันก็ลำบากหลาย
และ และสอนมาจักปีเลย
สอนมาได้ห้าปีเลย
สอนมาในห้าปีได้เงินเดือนยัง
โอ้ยยัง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 บ่ได้เงินเดือน
สอนมาห้าปียังบ่ได้เงินเดือนเนาะและและคิดอยากออกบ่เคยเคยมีความคิดอยากออกแต่เป็นครูบ่
โอ้ ก็ท้อเด้อเนาะก็ท้อท้ออยู่ท้อแบบว่ามันหนึ่งมามันก็เศรษฐกิจของเราแหน่มันห่างไกลแบบว่ามันหนทางเที่ยวเนาะ
ท้อ เออ แม่น
ในหนทางเที่ยวบัดนี้การเที่ยวมันก็ต้องได้ใช้ค่าใช้จ่ายหลายเนาะแต่ว่ามันก็
อ๋อ
เราก็คิดท้ออยู่แต่ว่ามันเฮ็ดได้แต่ว่าเรามันได้มาฮอดจุดนี้แล้วเนาะ
ใจมักว่าซั่นเถาะ
ใจมักใจมักเนาะ
อืมใจมักใจมักการสอนหนังสือให้ลูกศิษย์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ยังสู้ต่อไปเนาะสอนมาห้าหกปีแล้วอืมห้าหกปีแล้วยังบ่ได้รับเงินเดือนยังบ่ได้จดเข้าบุคลากรเนาะพี่น้องเนาะรัฐกรเออยังบ่ได้จดเข้ารัฐกรเนาะจั่งใดก็เอาใจสู้เฮ้ยสู้ๆต่อไปเนาะ
รัฐกร ขอบใจขอบใจ
แล้วก็จั่งใดก็อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวกัปตันน่ะเข้าไปให้กำลังใจเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเสี่ยวของกัปตันนี่แหละหมู่ของกัปตันเนี่ยคือบ่าวบ่าวฮีโร่ชื่อช่องของไอ้เพิ่น
เป็นตัวไทยอ่ะ
อ่าเป็นตัวไทยเนาะบ่าวฮีโร่เด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดไอ้พิมพ์เข้าไปบ่บ่พิมพ์คอมเมนต์เข้าไปบ่บ่เห็นก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นเข้าไปตอบคอมเมนต์เนาะเพิ่นสิเข้าไปเบิ่งอยู่แล้วก็อยากให้อยากให้ช่วยให้
ฝากนำเด้อ
เอฟ ซี ของกัปตันน่ะเข้าไปกดติดตามเพิ่นหลายๆเนาะให้เพิ่นผ่านเนาะพอสิได้มีเงินพอสิได้เงินแบบว่ามันผ่านมาก็พอสิได้เงินในพอได้ซื้อบัตรพอได้ซื้อน้ำมันรถเที่ยวไปสอนลูกศิษย์เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสอนมาห้าปีแล้วยังยังบ่ได้เงินก็ลำบากพี่น้องเอ้ยลำบากลำบากหลายทางก็เปื้อนเพราะว่าเที่ยวก็ไกลเนาะแล้วก็เพราะว่าเป็นไอ้เป็นครูอาสาจะสูบยังบ่เฒ่าเป็นครูอาสาก็เป็นไอ้แม่พิมพ์ของชาติเนาะพี่น้องเนาะก็อยากให้พี่น้องซอยเชียร์ซอยดันเพิ่นหมู่ของกัปตันเนาะกัปตันก็เอาใจซอยแล้วก็เฮิงบ่ได้สิได้ลงมาบ้านอีกสอน
อ่า
เปิดโรงเรียนบ่
วันที่ยี่สิบปลายวันวันที่ยี่สิบห้า
วันที่ยี่สิบห้าก็คือสิได้เห็นไอ้คลิป
เดือนเดือนนี้แหละ
มาถ่ายกับบ่าวกัปตันบ่อยๆอยู่เนาะเขาบ่าวแพงแหน่หมู่ของกัปตันแหน่เนาะก็สิออกมาก็สิแบบว่ามีแต่วัยรุ่นนะพี่น้องเออก็สิมีแต่วัยรุ่นหลายๆคนแหน่เนาะ
แม่น
ก็สิมีแต่หมู่พวกของกัปตันเองแล้วก็จังได๋ก็อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวกัปตันเนาะ เข้าไปกดติดตามให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อขอขอบพระคุณล่วงหน้าเนาะ
เออขอขอบ
ขอขอบคุณล่วงหน้า ขอบพระคุณแทนไอ้จานโลเพิ่นแหน่ เพิ่นก็ชื่อจานคอนสวรรค์เนาะพี่น้องเนาะจานคอนสวรรค์ชื่อชื่อแท้เพิ่น
สื่อเขาสื่อสื่อแท้สื่อเขาโรงเรียนสื่อนี่
อ่า อ่าชื่อแท้ของเฮียนเพิ่นจานคอนสวรรค์ แต่ชื่อช่อง YouTube เพิ่นไอ้ บ่าวโลบ่าวฮีโร่เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวฮีโร่
เบาโลก็พอเลยฮีโร่
<laughs> มันต้องฮีโร่ได้มันจังเก่งเออ มันต้องฮีโร่ได้มันจังเก่งเนาะพี่น้องเอออย่างไรก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องบ่าวฮีโร่พี่น้องเออบ่าวฮีโร่ แบบว่า
เนาะฝากนำนะ
เออฝากเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากติดตามพอเป็นกำลังใจแน่เนาะ
ฝากติดตามพอเป็นกำลังใจเพิ่นเพิ่นก็เมื่อยกระท้อเนาะพี่น้องเนาะสอนมาหลายปี จากการเป็นครูอาสาก็ สอนมาหลายปียังบ่ได้เงินดับเงินเดือนเนาะ ลำบากพี่น้องเอ้ยลำบากลำบากหลาย อยู่นี่ก็ลำบากกัปตันก็ลำบากคือกันลำบากเบิดทุกคนบ่มีไผเอ้ยว่าบ่ลำบาก ไอ้ ก่อนอื่นก็ ก่อนอื่นก็สิให้แยกเบ็ดซอยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเบ็ดมาให้เบิ่งก่อน
เออ
ว่าทักแล้วแหละสิให้แยกใส่บากเด้อบาดนี้
เออ มามาซอยซอยได้อยู่ดอก แยกเบ็ด
เอาแยกก็เป็นที่นะ นี่ เรียบร้อยเลย สิใส่หมากได้บาดนี้พี่น้อง นี่
ต้องแพงนะเห็ดมันแล้วเด้อกูออกไปให้มันได้ใส่
เรียบร้อยเลยนี่เออ เอาไปแช่น้ำไว้เฮ้ยตื่นมาไปเบิ่งอันนี้ทั้งน้ำเอ้ามันคือหลุดไปสามสี่ปอกว่ะมันเป็น <laughs> โอ้ยคือจอจูดไว้อยู่คือจอมัดไว้อย่างดี
เออ มันไม่เอ้ย วิถีชีวิตบ้านนอกบ้านนาใส่เบ็ด ใส่เบ็ดใส่ก้างหากินพี่น้องเอ้ย
ทั้งไอ้ ทั้งจานโลเพิ่นก็ว่างเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้เนาะเพิ่นบ่ได้สอนลูกศิษย์เพิ่นก็วิถีชีวิต ชาวไร่ชาวนาแหละก็เฮ็ดคลิปแบบเกี่ยวกับการกินแบบกับกัปตันเนาะพี่น้องเนาะแบบเดียวกัน ก็บ่ได้มีหยังมากมายกับวิถีชีวิตแบบถ้าพี่น้องอยากเบิ่งวิถีชีวิตทางบ้านเวิ้นขายเหล้าเนาะพี่น้อง ทางเมืองส้นเว้ย
หมดแล้วเมืองเมืองเมืองไซบุรี
ทางเมืองไซบุรีเนาะพี่น้องเนาะ ทางเมืองไซบุรีก็กดเข้าไปติดตามเพิ่นรัวๆเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบใจขอบใจขอบใจล่วงหน้า
อันนี้ก็ ขอบพระคุณคนไทย
ขอบพระคุณล่วงหน้า
นี่ อันนี้ก็จะเป็นเบ็ดเบ็ดเบอร์สิบเจ็ดเนาะข้างผู้เฒ่าพี่น้อง ใส่เบ็ดกบก็ได้เบ็ดปลาก็ได้ นี่แหละ ก็
อัน
รู้จักกันมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะกับจานโลเพิ่น
ดิดนำกันแต่น้อย
อ่า ตะกี้ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอะไรอยู่ป่าละบามอลำรวยพวกพี่น้องเลย แล้วก็ <coughs> เฮ้ยก่อนสิแยงนี่เขาก็แทกก่อนเลยเนาะแทกเสื้อก่อนเลยเนาะ
แทกเสือกก่อน
อืม แทกจาก ไอ้ทักปอกแล้วแล้วก็สิแยกใส่ใส่หมากพี่น้องบัดนี้
เดี๋ยวอาจารย์มาเอาคน
เดี๋ยวสิสาธิตให้พี่น้องเบิ่ง
อ้ายยังบ่เปิดโทรศัพท์
เอาประมาณนี้นะเฮ้ย
โอ้เผื่อเกี่ยวอีกเด้ อ่า
เออก็สิประมาณนี้
อืมประมาณนี้
อ่า จูดเอาแล้วคะแนน ถบไปถบมาจูดเอา สั่นโพดไปจัก พอดีแล้วสั่น เดี๋ยวกัปตันสีไอ้จึงคลิปไว้ก่อนเนาะจึงคลิปไว้ก่อน ไอ้ กัปตันกับพี่น้อง กัปตันกับสีหาทั้งเอา โอ้เด็กสิ่งเนาะพี่น้องเนาะ กัปตันกับสีหาอาจารย์เพิ่นแยกเบ็ดซอยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะเออ ก็สิให้เพิ่นเฮ็ดซอยเล็กๆน้อยๆหั้นแหละก็บ่ว่าสิเอาแล้วเบิดดอกโอ้มันใช้เวลาเด้พี่น้องแยกเบ็ดกะ แล้วก็สิตัดเชือก พี่น้องเอ้ยสิตัดเชือก เพื่อเล้าแล้วเพื่อสิแยกแล้วนะมอดกินหัก สามสี่ อันเนาะพี่น้อง <laughs> เพื่อสิมีเวลาสิมาแยกเออ มอดกินเบิด สามสี่ อันหักถิ่ม เอาลงแส่น้ำไว้มื้อหนึ่งกับคืนหนึ่งพี่น้อง สิเตรียมการใส่หมากบาดนี้ แยกตัวสันก่อนก็ได้
อยากตัวสั่นบ่
อืม
หา
เดี๋ยวเดี๋ยวสิ สิให้พี่น้องเบิ่งก่อน เฮ็ดให้เบิ่งก่อนเนาะ วัดวัดกับตะขอกับเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เอาหมากมันมาประมาณนี้ เดี๋ยวนี่นี่พี่น้อง จับสุนมาแนวนี้ แล้วก็เอามากันแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะเอามาแนวนี้ เอามาแนวนี้ จับหมากเบ็ดมาแนวนี้ เกี่ยวเลยบัดนี้
เกี่ยว
เกี่ยวเลยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อ โอ้ยสนมันสั่นโพด แล้วก็สิดึง ปึ๊ดอ้าวของยังบัดเนี่ย เอากู ของของเอาใหม่เอาใหม่ จับด้วย มีกระต่ายกับบัวขาว
กับไผ
ปลายปุปลายอันนั้นเบิดแหละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดึงจ้าดมาแบบนี้นะพี่น้องเนาะ ปึ๊ด ทักเบสนี่ต้องได้เอาแขวกัดด้วยพี่น้อง
คันบ่แขวกัดแล้วบ่แล้ว
มันบ่แน่น เนี่ย ก็จะออกมาประมาณนี้เนาะพี่น้อง ออกมาประมาณนี้ ถือว่าโอเคใช้ได้
เบื่อได้นี่
เบอร์สิบเจ็ดเธอ บ้านเฮากับซ้ำบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง <laughs> อย่าไปฝันไกล ปึ๊บประมาณนี้อ่า แล้วก็แยกคือกันอีกอันนี้ก็ แยกคือกันกับหมาก ทั้งหัวมันนี่ก็เกี่ยวคือกันเนาะพี่น้องเนาะ หีดจาดมา ก็สิประมาณนี้
กองใหญ่ๆในกองแล้วก็ได้ว่าอยู่ว่าย่าง นี่ก็มาละ
ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ
เออมันสั่งเคยนี่เอาเครื่องสั่งฝาไว้
โอเค ถือว่าแล้วพิธีเรียบร้อยเนาะ เบสเฮา เฮาจูดสนมันออก ยังไงจานมึงเห็นอะไรจาน
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยว่ากบกินเลยหมากไปเบิดเลยเว้นได้เว้ย
บ่ไป
เห็นแต่เสือกง่อยย่อยต้องแตงต้องแตงเลยเว้นเลยเนาะพี่น้อง
โอ้บ่ได้ เฮ็ดจังได๋ก็
ยัง
แนวนี้วะ
ไปบ่
เราอยากได้ยัง เอออยากได้อันยา
เบิ้ง เบิ้งเสือก ตัวตัดแล้ว
ตัดแล้ว
ตัดแล้วนี่
แตน
เอาแบบนี้ จับเสือกมาแบบนี้ก่อน นี่ เอาสนมานี่ เอาเสือกสองสนมาทบใส่กันนะ แล้วก็เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเนี่ยนี่ เกียร์นี่นะ ดึงสนตัวนี้มา อืม ยังนะ
ดึงผิดแล้ว
โอ้มันบ่ล็อกมันบ่ล็อก โอเคเนาะพี่น้องกัปตันกับสิปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้ออย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจานโลเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อช่องฮีโร่ ขอขอบพระคุณล่วงหน้าเนาะสบายดีสบายดี
ขอบคุณขอบคุณหลายๆ
อืม